ชาวเน็ตไม่มูฟออน แม่ชมจะว่าไง โพสต์ล่าสุดหนีไม่พ้นอีกแล้ว สืบเนื่องจากชมพู่อารยาเคยโพสต์ภาพฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปนานแล้วนั้น ถ้านับตั้งแต่ช่วงโพสต์ภาพจนถึงตอนนี้ หลายคนก็สงสัยว่าแม่ชมคงได้รับเข็มสองหรือยังทำไมไม่ออกมารีวิว บอกกล่าวเรื่องราวอีกจนกระทั่งต่อมาชาวเน็ตจี้ให้แม่ชมออกมารีวิวบอกเลยว่าทำเกิดดราม่าทัวร์ลงไอจีแม่ชมเลยทีเดียว เรื่องราวเงียบหายไปสักพักโพสต์ล่าสุดของแม่ชมก็เกิดดราม่าอีกครั้งมีชาวเน็ตเข้ามาจี้ถามไม่หยุด แม่ฉีดซิโนวัคเข็มสองยังคะ วัคซีนที่ดีที่สุดใช่วัคซีนที่เร็วที่สุดอยู่ไหมคะแม่ ฉีดซิโนแวคเข็มสองหรือยังครับเว้นระยะห่างนานเกินมันจะไม่ได้ผลนะครับ แม่ฉีดซือโนแวแล้วจะไปไฟเซอร์เข็มสามต่อไหมคะ แต่ก็ไร้วี่แววคุณแม่มาตอบคอมเมนต์เช่นเคยจ้า